อ,ะอ่ะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมฟองซีเฮดวันนี้ผมมาเล่นแมปไปซิมซูปเปอร์เตอร์เอ็กซ์แล้ววันนี้ผมจะพาคอมเทนต์เกี่ยวกับการเปิดฟรีคิปนะครับเพื่อตามหาเมวยักษ์แต่คลิปนี้จะลงก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปที่ทําไว้มันจะมาทีหลังอ่าเจอเจอเจอกันใหม่จะจะเจอจะจะเจอกันตอนคลิปอ่าเสร็จนะครับบ๊ายบาย Look me in the face Tell me that you love me Even if it's fake